Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ ผมโก้เพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอ FC อีกเช่นเคย ผมหยิบจับซิตี้คาร์หล่อๆ ขนาดกระทัดรัด สเปคดีๆ ที่สำคัญราคาไม่แรงครับ ใครก็ได้ผ่อนได้หมดเลย เพราะว่าราคาผ่อนไม่สูง ราคาจับต้องไม่แรง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ามันคือรุ่นอะไร 2013 Toyota Yaris 1.5 RS เลขไมล์ 140,000 เจ้า Yaris คันนี้ครับ มาในสีเทาดำสวยๆ ที่สำคัญมันเป็นรุ่นท็อปครับ รุ่น RS ท็อปสุดเลยของรุ่นนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง สีเทาดำนะครับ ผมบอกเลยว่าสีนี้สวย แล้วก็เวลาที่เราจัดทรงนิดหน่อยนะ ผมบอกเลยว่าหล่อมาก บริเวณโคมไฟหน้านะครับ เป็นแบบ multi-reflector โคมไฟจะมีร่องรอยของการใช้งานอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาในการใช้งานเพราะว่าตัวไฟยังสว่างนะครับ โคมยังใสอยู่ บริเวณกระจังหน้านะครับ มีโลโก้ Toyota สวยๆ แล้วก็กระจังหน้าบริเวณนี้เป็นแบบรังผึ้งที่สำคัญโลโก้ RS ครับ สปอร์ตมากๆ กระจังหน้ารังผึ้งจะมีด้านบนและด้านล่างบริเวณนี้เลยนะครับ บริเวณโคมไฟด้านข้างนะครับ ส่องสว่างโตๆเลย สวยงามเช่นกัน ด้านหน้าติดตั้งไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะครับ ทั้งซ้ายและขวา มาดูที่ด้านข้างต่อเลย เจ้าของเดิมนะครับ มีการไปเปลี่ยนล้อมาเป็นล้อแบบอลลอยแต่งสวยๆ สเปคของยางนะครับ 185 60 R15 ให้ดูโช้คนะครับ โช้คเป็นต้นเดิมอยู่เลย ไม่มีรั่วไม่มีซึม กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยว มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วที่สำคัญกระจกเดิมของ Toyota นะครับ มีโลโก้ Toyota อยู่บริเวณนี้ มาต่อที่ด้านหลังนะครับ ทรง 5 ประตูแฮชแบ็กหล่อมาก บริเวณไฟท้ายนะครับ เป็นแบบฮาโลเจน แล้วก็มีก้านปัดน้ำฝนด้านหลัง มีไล่ฝ้าหลังด้วยนะครับ บริเวณนี้ไฟเบรก เสาอากาศด้านบน เจ้าคันนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยอยู่ 2 จุดซ้ายและขวา แล้วก็มีกล้องถอยด้วยนะครับ ท่อมีการไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวผมเปิดกระโปรงท้ายให้ชมต่อ เปิดมาแล้วนะครับ บริเวณที่ด้านในห้องโดยสาร ที่เก็บสัมภาระบริเวณนี้สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้นะครับ ได้1ใบไซส์ใหญ่แล้วก็มีใบเล็กวางได้อีก2ใบนะครับ ด้านในมีไฟส่องสว่างด้วย มีถาดท้ายมาให้เรียบร้อย บริเวณถาดท้ายเปิดขึ้นมานะครับ จะเป็นที่เก็บของยางอะไหล่นี่เอง พร้อมกับอุปกรณ์ถอดล้อนะครับ ด้วยความที่มันเป็นทรงแฮชแบ็กครับ ทรง 5 ประตูเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันสามารถจะพับเบาะหลังได้นะครับ มันจะพับเบาะหลังได้ในอัตราส่วน 60 และ 40 ครับ วิธีการพับง่ายมาก บริเวณนี้มีสลักอยู่ใช่ไหมครับ ทางซ้ายและขวา เราดึงสลักขึ้นมาตัวเบาะจะพับได้เลยแบบนี้ครับ นี่เลยพับแล้วจะเป็นแบบนี้ เราสามารถมีพื้นที่ในการวางของได้เยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดกระโปรงหลังเลย อ๋อไม่แน่น นี่ครับโลโก้ RS สวยๆ เดี๋ยวผมพาไปชมที่บริเวณด้านในนะครับ เปิดประตูมาแล้ว แผงประตูนะครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณบุนุ่มนะครับ จะเป็นสีดำแดง สปอร์ตมากๆครับ บริเวณนี้เพราะว่ามันเป็นตัว RS ตัวแต่งพิเศษนะครับ ที่มือเปิดประตูเป็นสีดำด้าน เปิดกระจกไฟฟ้าที่บริเวณนี้นะครับ วางขวดน้ำได้1ตำแหน่ง แล้วก็มีลำโพง บริเวณเบาะด้านในนะครับ เช่นกันเป็นเบาะสีเดียวกับตัวบริเวณประตูเมื่อกี้เลย เบาะผ้าแต่ว่ามีลวดลายเป็นดำตัดแดงนะครับ เท่มาก ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยมาเรียบร้อยแล้ว บริเวณนี้มีหัวหมอนได้2ตำแหน่งนะครับ1ตำแหน่งและตำแหน่งที่2เราดึงด้านนี้ขึ้นมาได้นะครับ แบบนี้ถ้าผม ดึงขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่าง อย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งด้านในเลยนะครับ ผมเข้ามานั่งด้านในแล้ว พื้นที่ของเลกรูมผมก็จะเหลือนะครับ นั่งได้สบายไม่รู้สึกอึดอัดที่บริเวณนี้ บริเวณของเบาะด้านหลังนะครับ จะมีที่วางของด้วยตรงนี้ เก๋มาก บริเวณเบาะด้านหลังนะครับ ผมให้ดูว่า บริเวณนี้ยังใหม่อยู่มากๆ ตัวนี้ครับเป็นโชว์ว่ามันคือรุ่นพิเศษคือรุ่น RS จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าต่อเลย เปิดประตูมาแล้วนะครับ บริเวณแผงประตูด้านหน้าเช่นกัน ยังคงมีความเป็นด้ายแดงตัดดำที่บริเวณนี้และก็นิ่มครับ เป็นวัสดุบุนุ่มเหมือนฟองน้ำอยู่ด้านใน แผงควบคุมจะมีกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน และฝั่งคนขับเป็นออโต้เซ็นทรัลล็อกครับ ด้านล่างสามารถวางขวดน้ำได้1ตำแหน่งที่บริเวณนี้ แล้วก็มีลำโพง1ตำแหน่งนะครับ มาดูด้านในเบาะคนขับเป็นแบบปรับมือนะครับ ปรับใช้งานง่ายๆ แล้วก็ดูแลรักษาก็ราคาไม่แพงเช่นกัน มาดูที่บริเวณโครงสร้างด้านนี้นะครับ มีแผ่นเพจต่างๆอยู่ครบ เจ้ายาริสเนี่ยใช้ตัวโครงสร้างของ GOA ของ Toyota เลยที่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความแข็งแรงนะครับ นี่เดิมจุดเดิมทุกจุด โครงสร้างเดิมๆครับ เพราะเราเป็นรถเกรด A นี่เอง เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในต่อเลยครับ บริเวณด้านขวานะครับ มีช่องแอร์อยู่1ตำแหน่ง แล้วก็จุดนี้สามารถเปิดออกมาเพื่อวางแก้วน้ำได้ ด้านล่างมีปุ่ม Push Start นะครับ แล้วก็ที่ปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายและขวา บริเวณนี้มีลิ้นชักด้วย1ตำแหน่ง ผมบอกเลยนะครับว่ายาริสเนี่ยพื้นที่ในการเก็บของเยอะมากจริงๆ บริเวณพวงมาลัยนะครับ เป็นลักษณะทรง3ก้าน รอบนอกหุ้มด้วยหนังนิ่มๆนะครับ บริเวณนี้โลโก้ตรงกลางของ Toyota สภาพยังสวยเยี่ยมครับ บริเวณด้านซ้ายตรงนี้เป็นในส่วนของปุ่ม Multifunction นะครับ สามารถกดใช้งานในการปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงได้ทั้งหมดเลย การปัดฝั่งซ้ายเป็นการปัดน้ำฝน การปัดฝั่งขวาเป็นการปัดแสงสว่าง บริเวณนี้ครับ หลังพวงมาลัยเดิมทีมันจะเป็นในส่วนของไมล์รถใช่ไหมครับ แต่เจ้ายาริสมันมีที่ซ่อนอยู่บริเวณนี้นี่เอง เปิดขึ้นมาได้ระวางของได้ครับ เราสามารถแอบซ่อนของได้นะครับ ยกเว้นซ่อนเงินครับ ซ่อนไม่ได้เพราะว่ามีคนรู้แน่นอน บริเวณตรงกลางนะครับของคอนโซลจะมี แผงไมล์อยู่ที่บริเวณนี้นะครับ มาตรวัดเป็นแบบอนาล็อกสีส้มสวยๆ ซ้ายสุดจะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์ ตรงกลางคือความเร็วนะครับ มีไฟโชว์เตือนต่างๆ และบริเวณขวาสุดจะเป็นในส่วนของจอดิจิตอลบอกกิโลเมตรที่วิ่งมา สถานะของเกียร์ แล้วก็ปริมาณน้ำมันที่มีอยู่นะครับ ถัดมาจะเป็นช่องแอร์2ตำแหน่งที่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินกดที่ตรงนี้ เจ้าคันนี้มีความพิเศษครับ เพราะว่ามันติดตั้งตัวจอ Android มาให้เราด้วย ฉะนั้นเราสามารถใช้ตัวใช้งานของ Android Auto และก็ Apple CarPlay ได้นะครับ แค่ต่อสาย USB เชื่อมต่อผ่านบลูทูธก็ได้ รับสัญญาณ Wi-Fi ก็ได้นะครับ สะดวกมากๆ เราไม่ต้องไปเสียเงินติดเพิ่มแล้ว เขามีมาให้เลย เห็นไหมครับ ดู YouTube ได้เลย ครบจริงๆ ถัดลงมาด้านล่างเป็นระบบปรับอากาศนะครับ เป็นแอร์แบบระบบ manual หรือปรับมือ พัดลมปรับความแรงลมได้ 4 เบอร์ 1 2 3 4 ทิศทางลมแอร์นะครับ แล้วก็ความเย็น ไล่ฟ้าหลังด้วย ยาริสนะครับ จะมีที่เก็บของซ้ายและขวาอยู่บริเวณนี้นะครับ ตามที่ผมบอกเลยครับว่าเขามีพื้นที่ในการเก็บของเยอะจริงๆ แถมบริเวณด้านล่างนะครับ ก็สามารถวางของได้อีกเช่นกัน ตรงนี้มีที่เสียบไฟ 12 โวลต์ด้วยนะครับ ถัดมาที่เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หัวเกียร์ก็เป็นหนังหุ้ม แล้วก็ผมให้ดู ว่ามันไม่มีการลอกล่อนเลย เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ให้ดูนะครับว่า ไม่มีการกระตุกเลย smooth มากๆ ลื่นไหลดีสุดๆ นี่เลยครับ ถัดมาจะเป็นตำแหน่งของเบรกมือนะครับ ใช้งานได้ปกติเช่นกัน แล้วก็วางของบริเวณนี้ได้นะครับ ตรงนี้ใส่มือถือก็ได้ คอนโซลฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นช่องแอร์1ตำแหน่งบริเวณนี้ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาได้เพื่อวางแก้วน้ำได้เช่นกัน ลิ้นชักปกติจะมีด้านล่าง1ตำแหน่งเปิดมาเป็นแบบนี้นะครับ และยังมีด้านบนอีก1ตำแหน่งที่บริเวณนี้ สุดยอดแล้วของราคาอเนกประสงค์จริงๆ ฝั่งซ้ายนะครับ แผงประตูยังสวยงามเช่นกัน ผมบอกเลยครับว่าถ้าเจ้าของใช้งานไม่รักษานะครับ บริเวณตรงนี้ครับ ถ้ามันไปเกี่ยวหรือโดนอะไรก็ตามมันจะขาดทันที แต่อันนี้ครับเดิมจริงๆ มาดูที่เบาะฝั่งซ้ายนะครับ สภาพของเบาะก็ยังใหม่สวยอยู่ บริเวณของเบาะฝั่งซ้ายติดตั้งเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยแล้ว ปรับสูงต่ำได้เช่นกันนะครับ ราวมือจับมี3ตำแหน่งหน้า1และหลัง2ม่านบังแดดนะครับ ดึงลงมาจะมีกระจกด้วยใช้งานได้ปกติครับ ไฟส่องสว่างใช้งานได้ทั้งซ้ายและขวา บริเวณพื้นผิวด้านบนนะครับ เป็นสีเทาดำก็สภาพก็สวยครับเช่นกัน ม่านบังแดดฝั่งซ้ายมีกระจกเช่นกัน บริเวณนี้ถ้าแดดส่องมาทางด้านนี้เราปรับได้ครับ ปิดฝั่งนี้เลย ใช้เสร็จแล้วดึงกลับคืนที่เดิม ถุงลมนิรภัยนะครับ จะมี2ตำแหน่ง 1ตำแหน่ง และอีก1ตำแหน่งครับ เดี๋ยวผมพาไปชมต่อที่ห้องเครื่องเลย บริเวณเครื่องยนต์นะครับ ห้องเครื่องสะอาดมาก ไม่มีร่องรอยของตำแหน่งรั่วซึมเลยนะครับ รูกลมต่างๆของโครงสร้างยังเดิมทุกจุดจริงๆ ไม่มีการชนมาแน่นอนครับ คานหน้าก็อยู่เหมือนเดิม ยาริสคันนี้นะครับ มาในเครื่องยนต์ VVTi เบนซินขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 109 แรงม้า น้ำมันเบนซินที่รองรับตั้งแต่ E20 91 และ 95 รถของเราเป็นรถยนต์เกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำ ถ้า FC ท่านไหนซื้อไปแล้วเจอนะครับ ผมบอกเลยว่ายินดีรับคืน 100% โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปราคาค่าตัวเจ้ายาริสหล่อๆคันนี้นะครับ ว่าราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาป้ายแดง 734,000 บาท 2013 Toyota Yaris 1.5 RS เลขไมล์ 140,000 ราคา 299,000 บาท 299,000 บาทครับ ราคาแค่นี้จริงๆ กับสเปคแบบนี้ที่สำคัญมันเป็นรุ่นท็อปด้วยครับ หายากมากๆ สภาพสวยๆ รุ่นท็อปราคาไม่แพง FC ท่านไหนอยากมาเห็นตัวจริงนะครับ แวะมาชมได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 หรือว่าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรได้เลยที่เบอร์ 0989493888 ผมโก้ คนดี คนเดิม คนเดียว รอรับสายอยู่นะครับ ลูกค้าท่านไหนเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลย ส่วนอัตราการผ่อนเริ่มต้นของมันอยู่ที่แค่เพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทครับ 5,000 กว่าบาทจริงๆครับ ไม่แพง ผมบอกเลยนะครับ สุดท้ายนี้รบกวน FC ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของผมด้วย คุณโก้ล็อคเป้ารถสวย คุณโก้ล็อคเป้ารถสวย ขอบคุณมากครับ FC ดูคลิปผมจบแล้ว ถ้าสนใจรถยนต์ทักหาผมได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีเลย คิดถึงรถมือสอง คิดถึงโก้เพชรยนต์ ขอบคุณครับ
Give it to me like.